ฮ่องสอนเขาก็กินกับชาเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ชา ก็คือเราจะเรียกน้ำชานั้นว่าน้ำเน่งน้ำเน่งเน่งก็คือ
เน่งค่ะน้ำเน่ง ชาค่ะ
ชา ถ้าเธอเย็นชาก็คือเธอ
เธอเน่งค่ะ
เน่งใส่เรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกคนอย่าเน่งใส่เรานะอะไรอย่างเงี้ยนะ สวัสดีค่ะน้องข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอมสวัสดีค่ะหูหู
ค่ะสวัสดีค่ะหูหูค่ะตอนนี้กลิ่นตลบอบอวนมากเลยค่ะตั้งแต่แม่ฮ่องสอนยันขุนยวมยันปายแม่เสลียงเชียงใหม่นะคะ กลิ่นตลบอบอวนแบบนี้กลิ่นนี้ก็คือกลิ่นของ
เมี่ยงค่ะ
เมี่ยงนะคะเพราะวันนี้เรามากันใน EP ที่ชื่อว่า
เน่งเอ๋ยเน่งโก้ค่ะ
ค่ะเน่งเอ๋ยเน่งโกเน่งหรือเราก็เรียกว่า
เมี่ยงค่ะพี่เอม
ค่ะเน่งในภาษาไทยใหญ่นะคะหรือเป็นภาษากลางก็คือแปลว่าเมี่ยง
ใช่ค่ะ
จะเหมือนเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงหมูทอดไหม
ถ้าเป็นที่เรากำลังจะ
ค่ะ
พูดคุยกันวันนี้นะคะจะไม่เหมือนกันกับแบบนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าวันนี้นั่นเป็นยังไงคะ
วันนี้จะเป็นเน่งโก้ค่ะพี่เอมเน่งโก้ใช่ค่ะวันนี้
ค่ะเน่งโก้ เน่งโก้ก็คือ
เน่งโก้เน่งก็คือใบชาค่ะหรือว่าเมี่ยงค่ะส่วนคำว่าโก้ค่ะจะแปลว่ายำค่ะ
ใบชาหรือเมี่ยง อ๋อเน่งแปลว่าชา
ใช่ค่ะ
ชาชาชา ส่วนโก้แปลว่ายำยำยำรวมกันก็คือ
<laughs> ยำค่ะ ยำใบชาค่ะหรือว่ายำ
เหมือนที่บ้านรักไทยเหรอ
ใกล้เคียงค่ะพี่เอ็มแต่ว่าอันนั้นอ่ะเขาจะเป็นใบชาสดค่ะ
อ๋อแต่อันนี้
ที่ เราจะพูดถึงกันวันนี้จะเป็นยำใบชาหมักค่ะ
คอมบูชา
คลายๆค่ะ
พี่เอ็ม้พาออกนอกเรื่องตลอดเลยนะคะแล้วบางคนเขาเรียกอะไรนะพี่เอ็มเคยได้ยินเอ๊ะเรียกอะไรนะ อะไร
หลับเพชรโตะหรือเปล่าคะ
มันแปลว่าอะไรคะ
อันนั้นก็จะเป็นยำใบชาเหมือนกันค่ะยำชาหมักใช่ค่ะ
อ้าวเหรอเป็นภาษาอะไรอ่ะ
อันแล้วแต่พื้นที่ค่ะบางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ละเพโตะนี่เป็นของยังไงอ่ะ
พม่าค่ะพี่เอ็มใช่ค่ะ
พม่า ตอนนั้นพี่เอ็มเคยไปราชบุรีก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่อยากรู้ว่าที่ราชบุรีและที่แม่ฮ่องสอนจะเหมือนกันไหมถ้าเราพร้อมแล้วเราไป
อืม ไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปลุยกันเลยนะคะสำหรับยำใบชานะคะหรือว่าเละพะโตะเนาะตามแตกต่างกันตามสถานที่ต่างๆนะคะ
ค่ะ
เราก็ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดไหนจะเรียกว่าอะไรเนาะแต่รวมๆแล้วมันก็คือการยำใบชาแบบแห้งใช่ไหมคะถ้ายำใบชาแบบสดนั่นอะจะเป็นลักษณะของจีนยูนานเนาะแต่วันนี้เราจะมากันแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อารยธรรมพม่าและไทยใหญ่เนาะ
ผสมปนเปกันไปค่ะพี่
ค่ะโอเคค่ะวิธีการทำก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือ
วัตถุดิบค่ะ
วัตถุดิบและวัตถุดิบที่สำคัญอันดับแรกนั่นก็คือ
ถ้าสำคัญอันดับแรกค่ะจะต้องเป็นชาหมักค่ะพี่
ค่ะชาหมัก
ใช่ค่ะชาหมักแล้วก็จะตามด้วยถั่วค่ะถั่วทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถั่วทอดอ่ะฮะ
แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นถั่วทอดค่ะ
โอเคแล้วก็
แล้วก็จะเป็นกะหล่ำปีซอยค่ะตามด้วยมะเขือเทศค่ะพี่เอ็มแล้วก็หอมแดงค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะมีพริกขี้หนูซอยค่ะ
ค่ะอือฮึ
แล้วก็ลำดับถัดมาจะเป็นเครื่องปรุงค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะมีแค่3อย่างค่ะพี่เอ็ม
นั่นก็คือ
เกลือ
ค่ะ
น้ำมันแล้วก็ผงชูรสค่ะ
น้ำมันอะไรคะ
น้ำมันพืชค่ะ
อ๋อน้ำมันพืชนะคะ
ใช่
วิธีการทำอันดับแรกค่ะทำยังไงคะน้องข้าว
อันดับแรกค่ะไม่ยากเลยค่ะพี่เอ็มเราก็ต้องเอาทุกอย่างมาใส่ในกะละมังค่ะ
ค่ะ กะละมัง
เดี๋ยว <laughs> ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะวัตถุดิบแรกนะคะนั่นก็คือ ใบชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบชาหมักค่ะ
ใบชาอันนี้หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเนาะซึ่งถ้าเป็นแม่ฮ่องสอนก็คือหนีไม่พ้นตลาดสายหยุดใช่ไหมคะก็มีขายสามารถซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะแบบว่าซื้อไปแล้วก็ถ้ายังไม่แกะห่อก็เก็บไว้ได้เนาะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเก็บไว้ได้นานเลยค่ะเพราะว่าเขาแบบมี
ค่ะ ซีลมาอย่างดีแล้วเนาะในถุงนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ นี่ค่ะในถุงนี้ค่ะที่แกะออกมาแล้วจะมีอยู่2อย่างค่ะ
ค่ะขอแกะได้ไหมอ่ะ
แกะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะแกะนะคะพร้อมนะคะพร้อมแล้วเปิดค่ะ1 2 3ฉีกเลยนะ
ฉีกเลยค่ะ
โอ้โหฉีกทำไมฉีกทางนี้ล่ะโอเคค่ะวัตถุดิบอันแรกค่ะนั่นก็คือ
ถั่วทอดค่ะ
ถั่ว อ๋ออันนี้ก็คือถั่วกะละแปนั่นเองเนาะถ้าใครอยากรู้ว่าถั่วกะละแปคืออะไรกลับไปดูคลิปของเราได้ในตอนถั่วนั่นแหละค่ะอันดับแรกนะคะก็คือถั่วค่ะถัดมาก็คือ
ตอนอะไรคะพี่ เมี่ยงค่ะ
เมี่ยงนะคะเมี่ยง
ชาหมักค่ะ
ดูตอนนี้ไม่น่ากินเลยอ่ะเอาจริงนะไม่น่ากินเลยแต่อยากจะเห็นตอนที่สำเร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ มัน
เริ่มเลยค่ะข้าว
ได้ค่ะพี่
พี่เอ็มจะรอเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวจะถือปอมๆรอตรงนี้นะคะอันดับที่1ค่ะใส่อะไรลงไปก่อนคะ
ใส่กะหล่ำปีค่ะพี่
เดี๋ยวพี่เอ็มถือนี้ไว้ให้ก่อนนะคะอันดับที่1 ใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะใส่เยอะใส่น้อยคะน้องข้าว
ได้ค่ะ เอาตามใจที่เราชอบเลยค่ะแต่ว่าสำหรับหนูก็ไม่เยอะมากค่ะ
ค่ะไม่กินผักอะซี่
ไม่เน้นกินผักค่ะ
เน้นผักเน้นอะไรคะ
เน้นกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ผักค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่เห็นอย่างอื่นเลยค่ะนอกจากผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำมัน
ค่ะ
นอกนั้นก็คือผักล้วนๆค่ะลุยค่ะ
อันดับถัดมาค่ะก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะแอบใส่ลงไปแล้วนิดนึงค่ะเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะมะเขือเทศนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใส่น้อยกว่าอันเมื่อกี้อะไรนะกะหล่ำเนาะกะหล่ำปีนิดนึงเนาะค่ะถัดไปค่ะ
กะหล่ำปีค่ะ นี่ค่ะ ถัดไปจะเป็นหอมแดงค่ะอันนี้กลิ่นเย้ายวนใจมากเลยค่ะพี่
โอ้โห ไม่รู้ว่าหอมหรือเหม็นนะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบเนาะคนชอบก็จะเรียกว่าหอมแดงแต่ก็ไม่เคยเห็นมีใครเรียกว่าเหม็นแดงเลยนะ
ใช่ค่ะ หอมแดงค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะอันนี้พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูซอยค่ะ
ค่ะ ค่ะทำไมเป็นพริกขี้หนูคะ
เพราะว่ามันเผ็ดค่ะพี่
เผ็ดนะถ้าเกิดใครที่ชอบเผ็ดนะคะก็อย่าลืมไปดู
มันเผ็ดมากค่ะ
EP ที่ชื่อว่าแม่ฮ่องสอนเผ็ดมากนะคะ
เผ็ดมากค่ะ
ใส่ส่วนผสมลงไปเสร็จแล้วต่อด้วย
ต่อด้วย
ใส่อะไรคะ
ยังค่ะ
อ๋อเมี่ยง
ยังไม่ได้ใส่อันนี้ค่ะพี่
ค่ะอันนี้คือ
เมี่ยงค่ะ
เมี่ยงนะคะอันนี้แนะนำว่าให้ใช้กรรไกรนะคะถ้าเกิดไม่มีกรรไกรให้ใช้กรรใกล้ก็ได้เนาะได้ไหม ไม่ได้เนาะ
<laughs> แปลว่าอะไรคะกันใกล้
กรรใกล้ก็แปลว่าให้ไปไกลๆไม่ใช่ค่ะต่อเลยค่ะ
แล้วก็จะใส่นี่ค่ะเมี่ยงค่ะที่เราเอาออกมาจากซองเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ก็ คือตัดถุงตัดซองเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ขยะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ค่ะ โอเคใส่กี่ซองคะน้องข้าว
ซองเดียวก็น่าจะเป็นอันพอแล้วค่ะ
แปลว่าอะไรเป็นอันพอจริงๆแล้วมันอร่อยมากนะคะ อร่อยมากเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะเมี่ยงเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมีประโยชน์มากเลยค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเมี่ยงก็คือชาหมักใช่ไหมคะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะคะและภาวะไขมันในหลอดเลือดสูงนะคะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปากนะคะจุลินทรีย์แล้วก็ที่สำคัญค่ะเมี่ยงนะคะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะช่วยปรับสมดุลในลำไส้ได้ด้วยเนาะซึ่งตอนนี้เรื่องของพรีไบโอติกโปรไบโอติกกำลังมาแรงเนาะเขาบอกว่าหน้าตาจะสวยไม่สวยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลำไส้
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> จริงไหมคะ <laughs> นอกจากนั้นค่ะส่วนผสมที่เราใส่ลงไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเนาะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่นสดใสนะคะไม่แห้งกร้านนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วนะคะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะมีวิตามิน
ใช่ค่ะ
A นะคะช่วยบำรุงสายตาเนาะแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ในระหว่างที่พี่เอ็มบรรยายสรรพคุณน้องข้าวได้ใส่ลงไปแล้วนั่นก็คือน้ำมันเกลือและ
น้ำมันเกลือผงฟรุ้งฟริ้งค่ะ
ผงฟรุ้งฟริ้งนั่นก็คือ
ผงชูรสค่ะ
ผงชูรสนะคะส่วนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ความชอบเนาะความชอบนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะส่วนผสม2อย่างแล้วมีอีกอันนึงนะคะที่เราใส่ไปแล้วนั่นก็คือพริกขี้หนูอ๋อได้ค่ะพริกขี้หนูนะคะช่วยกระตุ้นและทำให้ความแบบเขาเรียกอะไรนะเจริญอาหารเนาะแต่อันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะอยู่ในช่วงไดเอทก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะมันจะไปกระตุ้นให้เจริญอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ ความ ใช่ค่ะ หนูขออันนี้หน่อยได้ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักเนาะแล้วก็ถัดมาค่ะนั่นก็คือหอมแดงช่วงนี้แม่ฮ่องสอนฝนตกอีกแล้วค่ะก็คือหอมแดงก็จะช่วยแก้หวัดคัดจมูกนะคะบำรุงหัวใจค่ะบำรุงหัวใจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แก้วิงเวียนศีรษะนะคะช่วยเสริมความจำแล้วก็ที่สำคัญค่ะช่วยระบบขับถ่ายแปลว่าชามนี้มีทั้งพรีไบโอติกโปรไบโอติกเนาะก็คือช่วยปรับสมดุลลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ
อืม ใช่
โอ้โหคือตอนนี้กลิ่น
ก็ เป็น
<laughs> คลุ้งมากเลยคือกลืนน้ำลายไปหลายรอบแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพไหมคะพี่เอ็ม
นอกจาก ก็สุขภาพอยู่นะถ้าเราไม่ใส่น้ำมันกับผงชูรสเมื่อกี้ นอกจากนี้ค่ะเมนูเน่งโก้แล้วนะคะยังมีเมี่ยงส้มเมี่ยงส้มหรือก็คือ
ใช่ค่ะเมี่ยงส้มเมี่ยงที่เขากินเป็นคำๆค่ะพี่เอ็มเขาเคี้ยว
ชา อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแม่ฮ่องสอนเรามีแหล่งปลูกชานะก็คือที่บ้านคาหารก็อย่าลืมไปดู EP
EP
ไร่ชาบ้าน
EP บ้านคาหารค่ะ
ซึ่งเป็น EP แรกของเราเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ทำมาจนถึง EP ที่ 21 แล้วนะคะด้วยเวลาอันรวดเร็วเนาะในระหว่างที่บรรยายกันไปกันมาน้องข้าวก็ได้ทำการ
เรียบร้อยค่ะ
cooking จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างไม่น่าเชื่อทำง่ายขนาดนี้เลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะพี่เอ็มง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายที่สุดก็คือการเอาทุกอย่างมารวมกันเนาะ mix together ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลำดับถัดไปค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนาทีที่ทุกคนรอคอยค่ะอยากจะรู้ว่าโปรไบโอติกของข้าวนั้นจะทำงานไหมเชิญน้องข้าวชิมได้เลยค่ะ
อ๋อให้หนูชิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องเป็นคนทำน้องต้องเป็นคนชิมค่ะ
โอเคค่ะ
ชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมเลยนะคะพี่เอ็ม
ใช้ช้อนไหนคะช้อนมันไซส์ต่างกันมากนะคะ
ช้อนอันนี้ค่ะถ้าอันนี้เดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไปค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะแบ่งให้ทีมงานได้ชิมด้วยนะคะแต่กลิ่นแบบคือกลิ่นดีมากจากตะกี้นี่คือยังไม่ได้รวมเนาะกลิ่นหอมแดงคือคลุ้งมากแต่ตอนนี้พอทุกอย่างมารวมกันแล้วนะคะแบบ
ไอ ใช่ค่ะ
น้ำลายมันสอมากเลย ที่สำคัญเลยค่ะน้องข้าวอันเนี้ยถ้าจะให้ดีอ่ะกินกับกาแฟขมๆนะตอนพี่เอ็มไปที่
ที่ไหนคะ
ที่หมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
ที่จังหวัดราชบุรีค่ะเขาก็เอานี่แหละมาให้ชิมพร้อมกับชาแล้วก็กาแฟแต่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ
อ๋อ แต่ที่แม่ฮ่องสอนเขาก็กินกับชาเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ชา ก็คือเราจะเรียกน้ำชานั้นว่าน้ำ
เน่งค่ะน้ำเน่ง
เน่งน้ำเน่งเน่งก็คือ
ชาค่ะ
ชา ถ้าเธอเย็นชาก็คือเธอ
เธอเน่งค่ะ
เน่งใส่เรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกคนอย่าเน่งใส่เรานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชิญชิมค่ะอย่าให้เป็นการเสียเวลาค่ะ
พี่แอมอยากชิมไหมคะ
กินให้อร่อยนะคะก็อยากชิมอยู่นะแต่ว่าให้น้องข้าวชิมก่อน
โอ้โห
อูมามิอร่อยไหม
อูมามิค่ะเพราะว่ามีผงฟุ้งฟิงค่ะ
ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะมีช้อนอีกไหม
มีค่ะ
กินหน่อย ได้ข่าวว่าเรา ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะทุกคนทั้งวันหิวมากเลย ชิมนะคะ
อะไรค่ะ
ชิมนะคะพร้อมแล้วลุย
หนึ่ง ค่ะ
แต่พี่เอ็มเคยกินมาก่อนเนี่ย ฝีมือของข้าวนั้นรู้สึกว่าข้าวจะใส่เกลือเยอะเกินไป
อันนี้
ถ้าจะลดเกลือลงนิดนะคะเป็นข้อควรระวังนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อย่าใส่เกลือเยอะเกินไปค่ะ
เพราะว่าในซองอันนี้เขาปรุงมาแล้วอยู่ค่ะ
รู้สึกว่า แล้วก็ตัวเขาเรียกนะตัวเน่งเนี่ยเนาะตัวชาเนาะเขาจะเค็มๆนิดๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็น้ำมันถ้าไม่ต้องไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าในซองเนี่ยจะมีน้ำมันมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะเราก็ทำเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
beauty blogger เลยอ่ะ อันนี้เป็น food blogger นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะพิม
อร่อยนะ
ก็ถ้ารสชาติโดยรวมแล้วค่ะเขาจะมีแบบรสชาติเค็มๆค่ะมันๆแล้วก็อาจจะเปรี้ยวนิดๆจากใบชาค่ะ
อร่อย ชิมคำสิ อืม
เผ็ดจาก พริกค่ะ
แต่พี่เอ็มว่ามันเผ็ดได้กว่านี้อีก
แล้วพี่เอ็มเป็นคนแซ่บใช่ไหมคะ
เอาแน่นอน รู้สึกว่ามันเริ่มติดคอแล้วค่ะเราคงต้องไปหาน้ำดื่มแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ไปลองทำกันดูนะคะกับเมนู
เน่งโก้ค่ะ
เนงโกหาซื้อได้นะคะเป็นของฝากนะคะจากแม่ฮ่องสอนนอกจากว่ามาแม่ฮ่องสอนเราจะซื้อถั่วลายเสือนะคะหรือว่าจะซื้อชากาแฟแล้วเนงโก้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่อยากจะรีวิวแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ซื้อเป็นของฝากเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับโปรไบโอติกนะคะลำไส้ที่ดีแล้วจะทำให้หน้าตา
เป็นแบบนี้
ดีแบบนี้
<laughs> ดีหรือเปล่า
นะคะ ใช่ค่ะเราต้องไปหาน้ำดื่มแล้วค่ะสำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทาง
ไลค์กดแชร์ค่ะ
Facebook ค่ะ MHSICT Fanpage นะคะและ YouTube ค่ะ MHSICT ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ
ยังมี TikTok กับ IG ด้วยนะคะพี่เอมชื่อ
ค่ะที่
MHSICT Knowledge Park ค่ะ
Knowledge Park ค่ะที่เมื่อกี้ต้องถอนหายใจเพราะว่าเรามีช่องทางการติดต่อเนาะแล้วก็มีหลายแพลตฟอร์มนะคะให้ทุกคนได้ไป ติดตามเรานะคะตอนนี้เราคงต้องขอตัวจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วค่ะ เพราะต้องไปหาน้ำหาชาหากาแฟนะคะ เพื่อมาทานคู่กับเนงโกพี่เอ็มขอนะชามนี้นะ
ได้เลยค่ะ
หิวมากเลยค่ะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเราสองคนได้นะคะ กับรายการ
รู้เรียนเล่น Review แม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ